สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาอีกแวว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  <laughs> ผ่านปีใหม่มาได้3-4 วัน ต้องกลับสู่โหมดทำงานหาเงินใช้เหมือนเดิม ไม่ว่าปีเก่าหรือปีใหม่ ก็ต้องตามหาน้องวาสนาหรือน้องมะรุมเหมือนเดิม นี่เมื่อวานไปเก็บที่สวนที่คลองห้ามาได้7 กิโลกว่า วันนี้ก็มาเก็บที่ปลูกไว้ตามทางสาธารณะ ไว้เป็นอาหารให้ชุมชน ผ่านมาเจอเข้าเราก็ต้องเก็บไปบ้าง ในฐานะผู้ปลูก นะครับเห็นว่าออก มากมายเยอะแยะไปหมด มีหลายรุ่นอย่างที่บอก รุ่นเหลนรุ่นหลาน รุ่นพี่รุ่นน้อง รุ่นอารุ่นลุง <laughs> เขาจะออกเรียงกัน เป็นรุ่นรุ่น มีให้เราเก็บกินเก็บขายได้ตลอดทั้งปีครับท่าน แล้วออกดอก มาตลอด เป็นฝักทยอยออกมาให้เราเก็บกินครับ ผ่านมาก็จะเก็บไปสักตอนนี้นะได้สัก2 กิโล เก็บมาตลอดทางครับ นี่อย่างที่บอกว่าที่เขางามเพราะว่าต้นเขาใหญ่ขนาดนี้ รากเขาอย่างถึงชั้นดินที่มีน้ำ และแน่นอนใกล้ๆนี่เป็นคลอง มีน้ำตลอดทั้งปี เพราะข้างในนี่เป็นสวน เป็นสนามกอล์ฟของทหารอากาศ สนามกอล์ฟทูปะเตมี ก็จะมีน้ำไว้หล่อเลี้ยงตลอดทั้งปี ก็ได้อานิสงส์มารุมเขาใหญ่ขนาดนี้ รากเขาก็ยังลงมาถึงชั้นดินที่มีน้ำ เขาก็จะงามอย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปก่อนนะครับ เพื่อกลับไปเตรียมแปรรูปส่งแม่ค้าวันพรุ่งนี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่นะครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม